ครับสวนลุงแก่นนะครับ วันนี้ลุงแก่นจะพามาดู ด้วงสาคูจะเข้าฝักด้วงสาคูจะขยายพันธุ์ด้วงสาคูนะครับ ใส่กะละมัง นี่จะมีกาบมะพร้าว โฟกัสตรงนี้หน่อยจะมีกาบมะพร้าวนะ มีกาบมะพร้าวใส่ไว้ชุบแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ ในนี้ด้วงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราอยู่ตรงนี้นะครับ ร้อยยี่สิบตัว แล้วเราก็จะเทลงไปเลยนะครับเราจะขยายดวงด้วงไอ้ด้วงสาคูด้วงมะพร้าว ก็จะเทลงไปเลยนะครับ เทลงแบบนี้เลยนะครับ เทลงไปเลย แล้วเขาก็จะเดี๋ยว เขาก็จะมุดลงไปเองนะครับเขาจะมุดลงไปอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวรอ รอเขามุดลงไปสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ไอ้เนี่ย กากอาหารเก่าเขาที่เราเอาออกมาเนี่ยนะกากอาหารเก่าเราจะเราจะใช้โปะหน้านะครับ เราจะใช้โปะหน้าแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็โปะลงไป โปะลงไปให้เต็มนะครับเราจะเว้นช่วงตรงนี้นิดหนึ่งช่วงไว้ให้เขาหายใจนะครับ แล้วเราก็จะโปะลงไปเลยนะครับ นี่แล้วก็จะโปะไปแบบนี้เลย อ่ะ แบบนี้เลย เสียงดังหรือเปล่าก็ไม่รู้เราพูดเบาเนาะ ถ้าก็พยายามฟังเอาหน่อยนะครับ เปิดเสียงให้ดังๆหน่อยเนาะ เราก็จะโปะไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเอาฝาเนี่ย นี่นะครับฝานี่นะครับฝาที่มันมีรูๆนะมีที่มีอากาศถ่ายเทนะครับ เราจะปิดไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ วันแล้วเราก็จะมาแยกฝักออก พอครบสามสิบวันเขาก็จะมีด้วงมะพร้าวมาขยายพันธุ์ต่อ เดี๋ยวอีกยี่สิบวันแก่นจะมา อัปเดตให้ดูว่าจะได้กี่ฝักนะครับมีหนึ่งร้อยยี่สิบตัวนะครับ มีด้วงเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบตัว เดี๋ยวจะอีกยี่สิบวัน เดี๋ยวลุงแก่นจะมาอัปเดตให้ดูอีกนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้อย่างนี้เลย แล้วเราจะมีอ่า จะมีหินหรือจะมีขวดน้ำอะไรก็ได้วางเทินเข้าไปหน่อย กันแมวมานะ อ่ะแค่นี้แหละครับ แก่นสวัสดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับ